เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่พร้อมด้วยสมาชิกกองร้อยอสหาดใหญ่ที่สี่ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลานำโดยนายพันธการรัชนรงค์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงร้อยตำรวจโทเอกพงศ์ผกามาศรองสารวัตรสอบสวนจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนสิบคนเป็นชายเจ็ดคนหญิงสามคนซึ่งหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายไม่มีเอกสารการเดินทางและในจำนวนนี้มีนายหน้าที่เป็นผู้หญิงชาวเมียนมามาร่วมอยู่ด้วยหนึ่งคนพร้อมกับนายหน้าคนไทยอีกหนึ่งคนชื่อนายสยามพรหมวิจิตรอายุสี่สิบสองปีชาวตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นคนขับรถขณะถูกนำตัวมาพักไว้ที่โรงแรมโชคอำนวยถนนแสงสีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเตรียมส่งต่อไปยังประเทศที่สามซึ่งจะเป็นประเทศมาเลเซียพร้อมกับยึดรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนยอยักษ์คอควายเก้าศูนย์เก้าหนึ่งชลบุรีซึ่งเป็นรถตู้ทึบที่ขนแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้มาและโทรศัพท์มือถืออีกเก้าเครื่อง จากการสอบถามนายสยามนายหน้าที่ขนแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เข้ามาบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากนายทุนที่เป็นขบวนการค้าแรงงานเถื่อนคนหนึ่งขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมากลุ่มนี้มาจากจังหวัดสมุทรสาครและบอกว่าจะได้ค่าจ้างในการรับจ้างขนหัวละ หนึ่งพัน บาทและนำมาพักไว้ที่โรงแรมในอำเภอหาดใหญ่เพื่อรอการเคลื่อนย้ายไปยังประเทศปลายทางซึ่งน่าจะเป็นประเทศมาเลเซียหลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่เข้ามาทำการตรวจคัดกรองแอนติเจน test kit เพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป